สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Yolife Family นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามาอัปเดตรถ 1 คันนะครับเป็น Mazda 2นะเป็นรถของพี่อิ่มนะฮะ Mazda 2 รุ่น C นะฮะ เป็นรถที่เป็น rare item จริงๆเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับไปดูกันเลย ไป โอเค ก็สวัสดีครับสวัสดีคนดูอีกหนึ่งครั้งนะฮะเราอยู่กับ รถ 1 คันนะครับเป็นรถที่ rare สุดๆ rare item มากๆเลยนะครับเป็นรถปี 2021 นะครับก็ตอนนี้เนี่ยรถปี 2021 เนี่ยจะมีผลิตเพียงแค่รุ่นเดียวนะสำหรับ Mazda 2 คือรุ่น C รุ่นนี้นั่นเองนะออปชั่นรุ่นนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคืออันดับราคารถนะครับไม่ถึง 600,000 บาทนะฮะฟังดีๆนะครับไม่ถึง 600,000 บาทแต่ว่าสีขาวเนี่ย ราคาจะเพิ่มขึ้นอีก 7,000 บาทจะกลายเป็น 603,000 บาทนะ แต่ ราคาแบบสีปกติทั่วไปเลยพวกสีดำอะไรพวกนี้หรือว่าสีแบบสี บอลเงินหรือว่าสีขาวเซรามิกเนี่ยราคารถจะอยู่แค่ 596,000 บาทเท่านั้นเองนะ คือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะถ่ายเป็นรุ่นตัว SL นะแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารุ่นนี้จะแตกต่างกับรุ่นตัว SL มากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยดูเผินๆภายนอกเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างเลยนะเนี่ยไม่ คือเอาง่ายๆเนี่ยถ้าขับรถบนท้องถนนเนี่ย ดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นรุ่น SL หรือ เป็นรุ่นตัว C นะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ยจากภายนอกนะครับ คือไฟหน้ารถนะครับคือไฟหน้ารถตัวนี้เนี่ยในรุ่น C นะฮะ จะไม่มี daytime running lamp นะมาให้นะครับแต่ตัวไฟด้านในนะครับตัวโคมด้านในเนี่ยยังให้แสงสว่างเป็นแบบ LED อยู่นะก็คือเป็นไฟสีขาวเหมือนในรุ่นตัว SL เลยนะแต่ แค่ไม่มีแบบ ไฟวิ่งกลางวันแค่นั้นเองแต่ความสว่างพวกนี้ใช้งานได้เหมือนกันนะและอย่างนึงนะครับจุดที่แตกต่างกันเลยนะครับคือกระจังหน้าตรงนี้นี่ตรง Signature Wing ตรงนี้นะฮะเดิมทีนะครับ Signature Wing เนี่ยในรุ่นตัว SL จะเป็นสี เงาเป็นสีรมดำมาให้เป็นสีแบบเป็นสีอย่างเงี้ยสีอย่างเงี้ยแต่ในรุ่นตัว C นะครับจะไม่มี เขาเรียกว่าจะไม่มีแบบเป็นสีดำเงามาให้แต่แบบนี้ผมว่าดูสปอร์ตดูซิ่งกว่านะเพราะว่าสีมันแบบ คือมันดูแลง่ายอ่ะถ้าเป็นแบบเป็นโทนสีดำเงาพวกนี้มันอาจจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับเวลาที่แบบเราเอานิ้วไปจับเอามือไปจับนะและอย่างหนึ่งนะครับจุดที่แตกต่างกันก็คือตรงนี้ คิ้วด้านล่างตรงนี้เดิมทีนะครับในรุ่นตัว SL จะเป็นสีโครเมียมแต่แบบนี้มันให้อารมณ์แบบสปอร์ตเป็นแบบสีดำมาให้เลยอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ผมจะ wrap กระจังหน้าแบบนี้เป็นโทนสีดำด้วยเพราะว่าเดิมทีเนี่ยถ้าเป็นสีโครเมียมเนี่ยมันก็สวยแหละมันก็มีเสน่ห์ของมันแหละแต่ว่าแบบนี้ บุคลิกของรถจะต่างกันไปเลยนะครับเนี่ยสีดำเงาแบบนี้มันจะได้ match กับกระจังหน้าตรงช่วงนี้ด้วยนะฮะ นี่อย่างสวยเลยนะฮะ สวยมากเดี๋ยวรถคันนี้นะครับเดี๋ยวพอหลังจากที่ช่างเนี่ย ขัดสีเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้พี่อิ่มดูก่อนว่าพี่อิ่มครับจะเอา พี่อิ่มเนี่ย request มาเลยว่าจะเอาเส้นขีดแดงออกนะครับตอนแรกเนี่ยพี่อิ่มดูเป็นชุดแต่งของทรงศูนย์ไว้ด้วยนะคือแบบทรงเรียบๆเลยนะแต่ ผมก็ส่งรูปคันนี้เปรียบเทียบให้พี่อิ่มดูว่าพี่อิ่มเนี่ยแบบนี้มันดูเป็นยังไงบ้างพี่อิ่มก็เลยตัดสินใจเลือกเป็นสีนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่อิ่มจะเอาเส้นขีดแดงออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารถจะสวยขนาดไหนแต่เดี๋ยวผมถ่ายรูปพี่อิ่มดูก่อนเผื่อพี่อิ่มเปลี่ยนใจนะเพราะว่า ถ้ารถสีขาวแล้วไม่มีเส้นขีดแดงเนี่ยรถมันก็ดูแบบเรียบๆหน่อยแต่ถ้ามีขีดแดงแบบนี้รถมันก็ให้อารมณ์แบบอีกแบบนึงอ่ะรถมันทำให้ตัวรถแบบดูไม่น่าเบื่อฮะ นี่อย่างสวยบอกเลยหล่อมากนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่สังเกตได้เลยนะคือล้อนะครับล้อเนี่ยในรุ่นตัวปี 2021 เดิมทีในปี 2020 เนี่ย ล้อเนี่ยจะเป็นสีแบบ สีบอลเงินทั่วไปเหมือนรถทั่วไปอ่ะแต่เนี้ยจะให้แบบสีของล้อแม็กเป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะครับสีมันอาจจะสว่างกว่ารุ่นตัว SL นะแต่ว่าถ้าดูเผินๆแทบจะไม่ ดูไม่ออกเลยครับดูไม่ต่างเลยนะ แล้วก็คันนี้ก็จะ wrap กระจกมองข้างด้วยนี่แล้วกระจกมองข้างเป็นโทนสีดำเงาเหมือนกันเป็นทรงแบบ racing เป็นทรง RS นะฮะ ถ้าผู้ชายคนไหนชอบรถสีขาวผมว่าเห็นแบบนี้ชอบ หล่อมากนะฮะ นี่ประมาณนี้ ด้านข้างนะครับมีลิ้นแบบนี้มาให้มีเขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งของเขานะแล้วก็มีเส้นขีดแดงแกมเอาไว้นะครับมาดูกันที่ด้านท้ายนะฮะ ผมว่าชุดแต่งแบบนี้ดีครับเพราะว่าถ้าเป็นชุดแต่งของทรงศูนย์แบบเดิมๆเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีนะมันก็โชว์ดีไซน์ของเขาอยู่นะแต่ชุดแต่ง Extreme เนี่ยก็จะให้มาเป็นแบบนี้เลยให้ท่อคู่มาให้ นี่อย่างเต็มครับและอย่างหนึ่งนะครับรุ่นตัว C นะครับในปี 2021 เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้จากโรงงานด้วยนะถ้าเป็นปี 2020 ไม่มีนะฮะ แบบนี้เลยมีสปอยเลอร์ ตูดเป็ดแบบนี้มาให้เหมือนกันจากโรงงานเลยนะครับสวยมากนะฮะสวยมาก เนี่ยผมว่าครบจบแต่ว่ารถช่วงนี้นะครับอาจจะแบบ ขาดหน่อย เขาเรียกว่า เหมือนมาสด้าเนี่ยเขายังไม่ผลิตรุ่น C มาเยอะมากเท่าไหร่อย่างเดือนนี้ผมมีโควต้าแค่7คันเท่านั้นเองสีขาวมุกนะครับมา2คันนะครับคันแรกคือของพี่หิมนะครับอีกคันหนึ่ง <laughs> คันนู้น ไปแล้วนะครับสีขาวไม่มีรถแล้วนะครับสำหรับรุ่น C เนี่ยแต่ตอนนี้ยังพอมีแบบสีเทาดำอยู่นะที่เช็คล่าสุดนะครับแล้วก็มีสีแดงอยู่นะครับ ที่จะลงแต่ตอนนี้ยังไม่ลงนะอาจจะประมาณวันที่10นะฮะ นี่อ่ะให้ดูภายในกันนิดนึงนะฮะ นี่ ภายในนะครับเดิมทีนะเดี๋ยวรถคันนี้นะครับจะทำเบาะสีแดง red wine ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวพี่หิมเนี่ยมีเลิกวันที่ 10 นี้นะครับวันจันทร์ที่ 10 นี้นะก็คือทำเบาะเนี่ยประชันชิดมากเลยไม่ทันพี่หิมก็เลยเลือกที่จะรับรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับเข้ามาทำอีกครั้งหนึ่งนะให้ดูตัวเบาะนะครับนี่ให้ดูตัวเบาะนะครับเดิมทีนะเบาะที่มาจากโรงงานของรุ่น C นะฮะ ของรุ่น C นี่จะเป็นแบบนี้เลย เป็นผ้าทั้งหมดแบบ 100% นะฮะ แบบนี้เลยก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลแกมตัดกับสีดำนิดนึงนะแต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบาะสีแดง red wine บอกผมเลยบอกเลยว่าสวยมาก เบาะสีแดง red wine แต่เดี๋ยวผมมีทีเด็ดอีกคันนึงนะครับคือรถคันนู้นนะคันนู้นเนี่ยเปลี่ยนเบาะภายในเป็นโทนสีน้ำตาลเลยนะฮะ นี่ สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือภายในนะครับจะเป็นตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบยูรีเทน 100% เลยนะจะไม่มีการเป็นหุ้มหนังให้แต่แบบนี้ผมว่าดีนะเพราะว่าอย่างเนื้อของตัวยูรีเทนแบบนี้ฮะ นี่มันจะเป็นแบบเหมือนเป็นปุ่มๆหน่อยนะเวลาที่เราเหงื่อออกนะครับตัวเนื้อของยูรีเทนเนี่ยมันจะกระชับได้ดีมากๆเลยนะเนี่ยดีมากๆเลยแต่ยังมีหน้าจอ 7 นิ้วอยู่นะครับตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ได้นะครับรับสายโทรเข้าโทรออกจากนี้ได้ทั้งหมดนะไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนะอย่างเจ๋งอ่ะคือดีมากเลยนะที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยอยู่ไหนนะนี่ตรงช่วงนี้ ก็คือไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้เหมือนกันนะครับพวกแท่นเกียร์ต่างๆในพวกนี้ก็เหมือนกันเลยเหมือนในรุ่นตัว SP เลยนะครับแต่ทีเด็ดเลยนะที่ผมชอบนะคือคอนโซลด้านหน้า นี่คอนโซลด้านหน้า ผมว่าสวยกว่านะ สวยกว่ารุ่นตัว SL อย่างตัวผมเนี่ยผมชอบแบบนี้มากกว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นหนังอ่ะคือข้อเสียมันก็มีเวลาที่แบบเราจอดตากแดดเอาไว้ใช่ไหมหนังเนี่ยมันก็ทำให้สีซีดได้นะครับแต่แบบนี้มันเป็นชิ้นพลาสติกขึ้นรูปสีดำแล้วแบบเป็นลายแบบ Kevlar เงาๆแบบนี้เห็นไหม มันมีมิติของแสงของสีมากกว่า อย่างบางคนเนี่ยผมเห็นลูกค้านะเอาถอดหนังออกเลยแล้วไปหุ้ม Kevlar 100% เลยอ่ะแต่เนี้ยเราไม่ต้องไปหุ้มแล้วอ่ะและอย่างหนึ่งนะครับตรงด้านข้างตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้เป็นโทนแบบ Kevlar มาให้ด้วยเป็นสีดำเงาแบบนี้แล้วก็มีช่วงเว้าของช่วงต้นขามาให้ด้วยนะ สวยจัดอ่ะคือสวยมากนะฮะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปให้ดูคันนู้นบอกเลยว่าเหมือนกันให้ดูมิติของตัวรถนะครับมิติของตัวรถนะครับจำภาพนี้เอาไว้นะฮะนี่แรปกระจังหน้านะครับเป็นสีดำแบบนี้ใส่ชุดแต่งนะแล้วก็แรปกระจกมองข้างนะครับ ประมาณนี้ มาดูรถเดิมๆนะฮะ รถเดิมๆเลย นี่อันนี้คือรถเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะเห็นไหม กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับตรงนี้เป็นแบบดำด้านเหมือนกันนะครับอันนี้คือรถเดิมๆคลีนเลยนะ นี่ถ้าไม่แต่งนะฮะ เหมือนกัน แต่ทีเด็ดคันนี้เลยนะทีเด็ดคันนี้นะครับ ทำนึงนะ อ๋อโอเค บางทีน้องเซลล์นะครับน้องกิกกี้อยู่นะครับ กิกกี้พี่ขอเปิดรถดูหน่อยนะ โอเค นี่เลยครับ ว้าว นี่เซลล์น้องกิกกี้นะครับสุดน่ารัก โอเคก็ ตัวเบาะนะครับเดิมทีเมื่อสักครู่นี้ผมไม่เห็นดูนะครับเป็นเบาะผ้านะแต่คันนี้นะครับทำเบาะหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตโคตรสวยสวยจัดอันนี้ลูกค้าเลือกเองเหรอกิกกี้ ลูกค้าเลือกเอง
เลือกเอง
อ๋อแล้วก็คือดูแบบแล้วก็ลูกค้าเลือกเองใช่ไหม
ดูสีเบาะแล้วก็เลือก
อ๋อดูสีเบาะแล้วก็เลือกใช่ป่ะเนี่ย ผมเคยทำคันนึงเป็นรถสีน้ำตาลและทำเบาะสีนี้เลยแบบสวยมากแต่อันนี้พอมาอยู่ในสีขาวมันดูหรูเลยเห็นไหม เนี่ยสวยมากครับ แต่เดี๋ยวดูทีเด็ดนะเบาะสีแดง red wine ของจริงเบาะสีแดง red wine มันจะเข้ากับตัวรถสีขาวมากเลยนะนี่เห็นไหม เนี่ยแค่นี้เอง ตัวรถนะครับดูหรูขึ้นใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับทำความสะอาดง่ายขึ้นโดยการแค่เปลี่ยนเบาะเท่านั้นเอง นี่ คอนโซลด้านหน้าเหมือนกันแบบนี้เลย สวยมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องกิ๊กฮะมา โอเค แล้วกลับมาดูรถของเรานะฮะ รถเดิมๆกับรถที่ แต่งแตกต่างกันไหม นะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง รถรุ่นเดียวกัน แต่แต่งคนละแนวกัน เนี่ยเห็นไหม มันสร้างความแตกต่างแล้วเวลาที่เราขับรถอะเรารู้สึกว่าเราอยากใช้อะเราแบบเราเลือกไม่ผิดอะ นี่ อ่ะโอเค ก็ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็พามาให้ดูตัวรถนะครับของพี่หิวอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับว่ารถเนี่ยถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับก็รถของพี่หิมเนี่ย ประชันชิดจริงๆเพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยผ่านเมื่อประมาณวันพฤหัสหรือว่าวันศุกร์แล้วรถเนี่ยมาลงช่วงนั้นพอดีแล้วก็รีบติดตั้งอุปกรณ์เลยแต่ว่าเบาะเนี่ยมันไม่ทันจริงๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยเอาทำให้เสร็จทุกอย่างนะเพราะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะช่างก็จะหยุดด้วยนะก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวพอรถเสร็จนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปให้ครั้งหนึ่งนะฮะว่ารถจะสวยขนาดไหนนะครับอ่ะก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากสำหรับที่ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ อย่างโหดอย่างสวย ไปแล้ว